แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตตารางการจ่ายเงินสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ พรุ่งนี้มีเงินเข้าบัญชีนะคะสำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และเป็นผู้พิการเงินจะโอนเข้าบัญชีเร็วขึ้นกว่ากำหนด หนึ่ง วันก็คือ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ต้องส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ พรุ่งนี้นะคะ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้มีสิทธิ์ รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน ที่ยืนยันตัวตน ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบหก มิถุนายน หกเจ็ด ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ หมายเหตุโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทนะคะ ฉะนั้นวันพรุ่งนี้ สิบเก้า กรกฎาคม ใครมีสิทธิ์ที่จะได้รับ สองร้อย บาท อย่าลืมเช็คเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของท่านนะคะ อัปเดต สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด